ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยนะ
พอถึงยามนี้ก็ไม่พ้นฝีมือของปอทฤษฎีคนนี้เลย
นายนายต้องรับรางวัล
เดี๋ยวลิเกเล่นไม่ต่อเนื่องกันอย่างนี้
ขอบพระคุณมากครับ
และแล้วก็ต้องมาพึ่งเรา
ช่วยหน่อย
ต้องมาพึ่งปอทฤษฎีจนได้
ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนสงสารเขา
นะสงสารเขา และแล้วก็มาพึ่งณเดชน์
โอ้ณเดชน์
ใช่
ถ้า ถ้าณเดชน์ไม่ช่วย แล้วน้องยาย่าทำไงอะ
ฮะ ยาย่านี่ยาย่าหรือยายายนะ ยาย่าเหรอ
แล้วพวกมึงใครเนี่ยโอ้โหนี่ลิเกหรือเสาโทรทัศน์เนี่ยทำไมยาวมึงใช่ไหม
เรื่องของณเดชน์ยาย่า พี่ป๋อณัฐวุฒิไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ป๋อณัฐวุฒิมึงเคยดูช่องสามบ้างไหมเนี่ย โอ้โหไอ้ลิเกงานเยอะ
ที่บ้านรับช่องเจ็ดได้ช่องเดียวและใครไอ้ถังแก๊สอะ ไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้
เรื่องพวกนี้ โดมปกรณ์ลำไม่ยุ่งดีกว่า
ในโทรทัศน์มันสูงกว่านี่เหรอ
ดอมเลยเนี่ย
แล้ว
เฮ้ย
ใครเนี่ย
มึงเล่นอะไรกันวะ
เอาเขา
เลอะเทอะ
เล่นลิเกไง
เออเขามากันเป็นทอด
มึงคงยังไม่รู้จักกูเลยนะว่ากูเป็นใคร
ๆเอามึงมึงเป็นใคร
ใครอ่ะ
กูเลย โจอี้เชิญยิ้มซาบูซาบูเฮพี่ไทยซาซาบูเฮพี่ไทย ยังมีอีกด้วย
อะไร
อะไร
เซวาระมันจุกรู
ไอ้นายปีนี้มึงเป็นมากเลยนะ
โถเอ้ย
ยาหมดปะเนี่ย
จออี้รุ่นไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำไม
สงสัยมานานแล้ว
ทำไม
กูว่าใช่แน่ที่หลบอยู่
ใคร
สงสัยอะไรกูจำได้
เขายาย่า
กูเคยฟัง
ยาย่า
เนี่ยไม่ใช่
ใคร
คนที่ร้องเพลงกาโว
กาโวกาโว
เนี่ยใช่เลยเนี่ย เอาไม่ช่วยเราไม่ร้องเนี่ย
มัน มันร้องไงกาโว
บ้าเหรอเราไม่เป็น
เฮ้ยต้องร้องเขาบอกแล้วกาโว
อย่าให้เสียหน้านะ
เออ
ไม่ได้ต้องร้องสักหน่อยหนึ่งอย่าให้เสียหน้า
กะโวกะโวกะโว กะโวลูกกะตอลูก
ปัญญาอ่อนกันทั้งคณะ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
เออ
เล่นนะดูด้วยดูรุ่นด้วยว่ารุ่นไหน
ไม่ได้มีฟ้ามาตรฐานมึงดูกูสองคนนี่
นี่ เออรู้จักเปล่าดิเจ๊นี่รุ่นไหนไอ้พวกนี้เด็กรุ่นหลังทั้งนั้น
เออมึงใคร
ต้องระดับเจ๊นี่เคยฟังหรือเปล่า
ไม่เคย ก็ไม่เคยไงถึงอยากฟังเนี่ย
อ่ะมึงฟังให้ดีเลยนะ เสียงรถด่วน ขบวนสุดท้าย
ปัญญาอ่อน
อะไร
ต้องกูนี่
เอาว่าไป มึงเป็นใคร
นี่คือปัญหาสิทธิ์พ่อผู้ เหรอ รูปร่างเหมือนเนี่ย
ร้องอะไร
เพื่อนเหมือนนะ
ช่วยหน่อยนะราชันช่วยหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน ถ้าคิดจะมาชีวิตราชวงศ์อันเชิญแล้วก็
อย่าเข้ามานะไอ้อ้วน
ต้องข้ามกับข้าพเจ้าราชันไปก่อนเพราะอะไรกัน
ใครนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ถึงจะเป็นหญิงก็
ถ้ามึงอยากได้แล้วก็
ตายนะเว้ย
จับดาบให้ เข้ามา
โอ๊ย
โอ้ยนี่คึกเหลือเกิน
ราชันสู้เขานะระวังตัวด้วย
มึงกินกระทิงแดงอะไรกันเนี่ย ระวังตัวเพื่อน
องค์ราชบุตรดูแลตัวเองด้วยเพคะ
สู้เขานะราชันเอ้า
เฮ้ยระวังตัว
สู้เขาสิ
สนามรบไม่ใช่สนามเด็กเล่น
สู้เขาราชันโถ
เฮ้ยระวัง
สู้เขาสิ
ไม่ต้องมาช่วย
องค์ราชบุตร
นั่นนะว่า
ระวังตัวด้วยเพคะ
ใครในชิ้น
ราชันราชัน
อย่าเข้ามา